พี่เดือน
มาเจอขุนโจรร้ายเสียแล้วครับ
นี่จะไปไหนอะน้องสาว
ไปโรงเรียนแต่งตัวงี้พ่อไม่ทำครัวแล้ว บ้าจริง
ไปเรียนปวดหัว มีผัวดีกว่า
พี่เดือน
ยก
เดี๋ยวเพิ่งไปเนาะ
นี่อย่ามายุ่งนะ แกไม่ชอบ พี่เดือน
เข้าสู่ที่นาน้องข้า อย่ากระโดดข้ามอยู่นานๆกันนี่
ทำข้าวยังแต่แม่บ้านไหนสวยสดใสบาดหัวใจลูกหนักหนา
อยู่ข้าวยัง
รีบทางไป
บ้านก็อยู่ที่ใจ
จบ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 เฮ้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 
ลงไปว่าเป็นเอ็นตา ทำแรงแปลงร่างก็มาก็หลอกวิญญาณก็เป็นบ้านทางตาย
พี่เดือน
ว่าที่บ้านดาหนังสือนั้นหาอ่านออกสบาย
จะไปไหน
อย่ามายุ่งนะ
ถ้าให้อ่านหนังสือนิยาย เขาว่าชายใต้ด้วยความสวยเมื่อพิง หนุ่มสุพรรณวันวาน
รีบไป
สงสารเธอมากแม่ยอดหญิงที่ดวงใจแล้วฝันเอาไปรักจริงแม่ยอดหญิงแม่แตงร่มไป
อย่ามายุ่งกับแก้ว
ไม่ยอม ไป
รีบทางไป
ดักไว้ ค่อยทางไป
ช่วยด้วย
เอาละครับไปฟักไฟปู
ช่วยด้วยไม่ใครช่วยแก้วเลย ช่วยด้วย
หลายใจที่จะปลุกปั้มแม่แก้ว
ไปไหน
ช่วยด้วย
ขอกับ แม่เอื้อนเขาแล้วครับ
ช่วยด้วย
อ๋อ เย้